ไม่คิดว่าจะมา
<laughs>
เอ้าเฮ้ยมาจริงนี่หว่า
มาจริง
<laughs> ก็ดีใจได้บอกกล่าวกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเราใช้จริงอ่ะเราก็ต้องบอกจริงอ่ะ
อยากรู้ว่าพี่นิดก่อนหน้านี้มีอาการอะไรบ้างแบบว่าหรือสิ่งที่กังวลว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนไปแล้วหรือว่าตามอายุหรือมีอาการอะไรไหมคะที่เรากังวลหรือว่าอยากดูแลเป็นพิเศษ
นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
ถ้าการนอนไม่หลับเนี่ยมันจะเกิดผลว่าทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม
ค่ะ
ปกติมันจะมึนๆตื้อๆคนนอนไม่หลับเนี่ยนะมันไปหมดแหละ
ค่ะ สมองรู้สึกล้า
ใช่พอหลายหลายวันไม่หลับอ่ะ
อืม
มันเอาเรื่องนะ
ค่ะ
พออายุเราเยอะย่าง60
ค่ะ อืม
แล้วก็กลัวว่าแก่ตัวใครจะดูเราถ้าเราไปดูแลตัวเอง
อืม อืม
พี่ก็เลยลองซื้อกระปุกหนึ่ง
ก่อนที่จะซื้อนี่มีการลังเลอะไรไหมคะก่อนที่จะซื้อV9
อ่านอยู่
อืม
ดูอยู่ทุกวัน
เหรอคะ <chuckles> อา
ก็พยายามดูนะพี่ก็ดูหลายหลายตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่พี่ก็เลือกตัวเนี้ย
อ
มากินืแต่พี่กินวันละ2
ม
เม็ดเลยนะแรกๆอ่ะ
ช่วงแรกกิน2เม็ดอืม
ใช่ พอเสร็จแล้ว
อืม
เฮ้ยดี
อืม
แลมัน นอนหลับพอเรานอนหลับสนิท
ค่ะ อืม
เช้ามาเราก็ไปทำงานได้อย่างสบายใจแล้วก็มันไม่เหนื่อยล้าเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นบันไดนะไม่รู้เป็นไรนะ
อืม ค่ะ
มันจะขึ้น9ชิด9
ก้าวหยุดก้าวหยุด
9หยุด 9 9หยุด9หยุดเดี๋ยวนี้มาเหอะมันก็
เดินคล่องขึ้นใช่ไหมคะอืมอืม
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พี่ว่าเลือดมัน ไหลเวียนดี
อื
เดินเดินเหินสบายแล้วก็ไม่เหนื่อยเช้ามาพี่ตื่นไปทำงานได้สบาย
ม ค่ะอืม แล้วการนอนเป็นไงคะที่เคยมีปัญหาการนอน
ปกตินะขนาดกลับมา4-5 ทุ่มมันยังจะไม่หลับอ่ะ
อืม อ๋อ
แต่ตอนนี้นะพี่นอนทุ่มฝ่าถ้าไม่ได้ออกไหนทุ่มฝ่าพี่ขึ้นห้องแล้วก็นอนก็แก้มก็เดี๋ยวก็หลับยาวตื่นอีกทีตี
โอเค อืม อืม
4ตี 5ก็ถือว่ายาวแล้ว
อืม อืมอันนี้ตั้งแต่กระปุกแรกเลยไหมคะที่รู้สึก
เราสดชื่น กระปุกแรกปลายๆ
อาแล้ว
ตอนจะเหลือสักประมาณ 2-3 เม็ดมั้ง
อาก็คือกินไปสักระยะหนึ่งแล้วเขาได้เข้ามาดูแลร่างกายเราสักระยะหนึ่งอืมค่ะ
ระยะหนึ่ง สังเกตตัวเองแล้ว สังเกตตัวเองหน้าตาเราก็มันก็ทาแป้งติด
อา
เมื่อก่อนนี้พี่60แล้วนะ
ค่ะ
มันก็เลยความ
ผิวแห้งใช่ไหม
ใช่ทาแป้งก็ไม่ค่อยติดเดี๋ยวต้องเติมเดี๋ยวต้องเติม
อืม อาค่ะ
พี่ก็ลองดูมันดูกระจกมันก็ดีขึ้นนี่หว่า <laughs> ใช่
อารู้สึกผิวพรรณก็ได้ไปด้วยโอเคได้ในเรื่องผิวพรรณ
ใช่ใช่พี่ว่าได้นะ
ค่ะ
พี่ไปทำเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องทำแล้วลองกินพี่ยังบอกเขาว่า
อืม อามีการบอกต่อด้วยใช่ไหมคะ <chuckles> ก่อนหน้านี้มีทานอาหารเสริมตัวอื่นบ้างไหมคะมีบ้างไหมคะแบบ
ยังแนะนำเขา ใช่ใช่ใช่ เคยมีมา
เคยมี
ก็เคยกินมาก็มันก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ
อืมแล้วคนรอบข้างมีใครสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่นิดไหมคะ
เยอะ ลูกบอกว่าหนูว่าสังเกตนะเพราะว่าพี่ไปกินข้าวหรือไปปาร์ตี้ของพี่พี่จะเอาลูกไปส่งไปรับหน้าแม่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมดูแลตัวเองอย่างเดียวอืมแล้วคุณพี่เคยแบบว่าตรวจสุขภาพหรืออะไรบ้างไหมคะคือมีโรคประจำตัวหรืออะไรบ้างไหมคะปกติ
แค่นี้ก็พอแล้วเขาบอก ไม่มีมีแต่ตอนนั้นนะความดันมันเริ่มจะสูง
ไม่มี อา
ความดันสูงเนี่ยมันจะรู้เลยมันจะปวดท้ายทอย
อืม
แต่เมื่อวันก่อนที่พี่ไปวัดที่พี่ไปฉีดวัคซีนพี่เพิ่งฉีดวัคซีนมา2 วัน
อ่าค่ะ
มันก็แลหลีหลีลงมานะ
อ่า
อ่าหลีลงมา
ไอตัวนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องควบคุมความดันด้วย
เพราะพี่ไม่ได้กินอะไรเลยพี่ก็กินแค่ตัวนี้ตัวเดียวตอนเนี้ยื
อืม อ ม
อืม
อืมแปลว่าก็คือความดันก็ดีขึ้นด้วย
พี่กิน ดีขึ้นค่ะจะมาปล่อยปละละเลยร่างกายไม่ได้แล้ว
อืม แปลว่าตอนนี้ V9 ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เมต้าก็เอาของขวัญ gift set มาให้ค่ะเป็น premium gift set ของ Healme เลยนะคะเป็น V9 7 กระปุกในนี้ค่ะ
เหรอ โอ้
<laughs> ได้กินยาวๆ
ดีดี จะได้แจกน้องข้างบ้าน
เป็นบ้านได้เลยค่ะ
<laughs> เพื่อนบ้านบ้าง
ได้เลยนี่ให้พี่หมีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
<laughs> และสำหรับใครที่จะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปที่เมต้าจะไปหาถึงบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณพี่มีอาการดีขึ้นแบบนี้แล้ว คิดอยากจะบอกต่อหรือส่งต่อให้ใครไหมคะ
บอกต่อคนที่เรารัก
นี
นี่่
<laughs>
เออใช่ต้องบอกต่อคนที่เรารักมันเป็นทานอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ
การให้คนได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น
ใช่มันเป็นบุญอย่างหนึ่ง
ค่ะ